ดวงความรักนะคะ แล้วก็การเงินของชาวราศีมังกร ประจำเดือนมิถุนายนนี้ผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงเวลา ยี่สิบสอง ธันวานะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราเป็นโหราศาสตร์สากล หากไม่ทราบลัคนาสากลก็ให้ดูในช่วงเวลาที่บอก แต่ถ้าทราบลัคนาสากลก็ดูลัคนาสากลหรือว่าดาวศุกร์นะในเรื่องของความรักนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้จะมีโอกาสนะ คุณที่ทำงานที่อาจจะเดินทางในกิจวัตรประจำวันของเราเนี่ยแหละค่ะ คนชาวราศีมังกร ไปดูแลสัตว์เลี้ยง พาสัตว์เลี้ยงไปเดินเล่นนะคะ หรือมีกิจกรรมเกี่ยวกับบุตรบริวาร หรือว่าการท่องเที่ยวอะไรก็ตามนะ คุณมีโอกาส หรือการทำงานก็ได้นะ คุณมีโอกาสอยู่ๆก็อาจจะเจอคนที่เขามาชอบพอนะคะ หรือเราอาจจะไปถูกใจอะไรกับใครก็ได้ ก็มีโอกาสนะ แล้วก็คุณตอนนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณโดดเด่นอะคุณจะเหมือนอยากลดอายุตัวเองนะ คนราศีมังกร ซึ่งปกติแล้วคนราศีมังกรก็จะดู เอ่อ แก่ช้าอยู่แล้ว เนื่องจากว่าอาจจะดูแก่ก่อนวัยไปแล้ว ซึ่งตอนนี้ถ้าถึงเวลาที่จะแก่คุณก็จะไม่ค่อยแก่ มีโอกาสที่จะอาจจะเจอเด็กๆนะ คนที่อายุน้อยกว่า คนที่เขามีไลฟ์สไตล์ไม่ค่อยเหมือนเรานะคะ มีโอกาสได้อยู่ แต่ว่าความรักจะยืนยาวหรือไปได้ไกลแค่ไหนเนี่ยต้องดูกันยาวๆนะ เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะถูกใจแต่อาจจะไม่ค่อยได้พูดจากัน หรือพูดจากันยังเป็นช่วงเวลาที่ไม่ได้สื่อสารกันอย่างแท้จริง หรือเราไม่เชื่อใจหรือไม่เชื่อคำพูดของคนที่เราคุยด้วยนะคะ ในส่วนคนที่คุยกันอยู่ๆแล้วเนี่ยก็ให้ระวังว่าในระหว่างความสัมพันธ์ตอนนี้มันเหมือนคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ เหมือนมีคนไม่บอกความจริงอะไรกับเรานะคะ เราต้องรู้สึกเครียดหรือว่ากุ้มใจ แต่เรายังชอบเขาอยู่นะ เรายังไม่ได้เปลี่ยนใจไม่ได้คิดอยากจะไม่ชอบ แล้วก็ช่วงนี้คุณมีโอกาสได้เงินจากบุตรบริวารนะคะ หรือไปทำงานอะไรเนี่ย ในส่วนของกิจกรรมทุกๆวันที่ทำอ่ะ แล้วมันจะมีผลของเรื่องการเงินที่ดีเข้ามา ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะ แล้วก็ถ้ายังไงก็พยายามปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพให้ดูสดใส เฟรช เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะเจอคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามาทำให้เกิดการปิ๊งหรือชอบได้